หลังจากที่มีคนซักถามมานะคะว่าถ้าอยากจะทำตัวตลกนะคะ ตัวหัวเราะฮ่าแบบนี้นะคะ เราจะสามารถทำได้ยังไงนะคะ และถ้าเราทำไว้แล้ว แล้วอยากที่จะเอาไปใช้ในคลิปอื่นด้วย โดยที่ไม่ต้องทำใหม่เนี่ย ทำได้ยังไงนะคะ วันนี้นะคะโค้ชน้อยจะมาแบ่งปันนะคะ วิธีการทำ ห้าห้าห้า แบบนี้เพื่อใช้ได้หลายๆคลิปทำได้ง่ายๆค่ะ
เลือกอัตราส่วนหน้าจอนะคะ โค้ชน้อยเลือก สิบหกต่อเก้า หลังจากนั้นให้เลือกพื้นหลัง สีขาวค่ะ แล้วกดเครื่องหมายถูก แล้วลากความยาวตามที่เราต้องการเลยนะคะ ทีนี้ให้เปลี่ยนสีตรงนี้นะคะ เปลี่ยนสีพื้นหลังเป็นสีเขียว กดเครื่องหมายถูกค่ะ แล้วเลื่อนไปข้างหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลูกเล่นนะคะ หรือว่าพิมพ์ ห้าห้าห้านะคะ อย่างที่เราอยากได้เลย เปลี่ยนรูปแบบอักษรนะคะ ตกแต่งตัวอักษรตามสีที่เราต้องการเลยค่ะ แล้วก็ใส่ลูกเล่นนะคะ ให้เขาขยับนิดนึง ก็น้อยเอาเขาเป็นรอยนะคะ แล้วลากจนจบคลิป แล้วคลิกที่ ตัวคำว่าห้าห้าห้านะคะ แล้วก็ไปตรงสามจุด กดคัดลอกค่ะ แล้วก็วางเขา ตามที่เราต้องการเลยนะคะ ทีนี้เราก็ได้คำว่าห้าห้าห้าแล้วนะคะ ปรับเอียง โอเคนะคะ ทีนี้ให้ใส่ตัว ตัวลูกเล่นอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือตัวเส้นความเร็วตัวนี้นะคะ ปึ๊บ กดใส่แบบนี้นะคะ แล้วลากเส้นความเร็วให้จบคลิปเลยค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะที่เราสามารถ นำเก็บไว้ใช้ได้หลายๆครั้งนะคะ เดี๋ยวโค้ชน้อยขออนุญาตดึงให้เขาจบคลิปก่อน ทีนี้ทำการ Export ได้เลยค่ะ แล้วนำวิดีโอเข้ามาค่ะ โค้ชน้อยขออนุญาต สมมุติว่าโค้ชน้อยเอาวิดีโอนี้นะคะ วิดีโออาจจะไม่เกี่ยวกับภาพนะคะ นี่ยกตัวอย่างเนาะ แล้วก็นำที่เรา Export มาใส่เลยค่ะ แล้วก็ไปตรง Chroma Key นะคะ เปิด Chroma Key ขึ้นมานะคะ แล้วก็ปรับตัดสีเขียวออก แบบนี้ โอเคนะคะ เราก็จะได้ ลูกเล่น ห้าห้าห้า นะคะทำเองนะคะ แล้วเราก็สามารถใส่คำที่ ที่เราต้องการได้เลย เราอาจจะไม่ใช่แค่ ห้าห้าห้า นะคะ เราอาจจะทำเป็น หลายๆอย่างนะคะ อย่างเช่นว่าคำว่า ไปต่อไม่รอแล้วนะ อะไรแบบนี้นะคะ หลายๆคำทำไว้เลยก็ได้นะคะ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาในการตัดต่อวิดีโอค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับโค้ชน้อยด้วยนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ